โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวของเล่นใหม่ค่ะ นี่ เป็นของเล่นยืดหยุ่นนะคะปะเบนเนาะ อืม เรามีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มรีวิวตั้งแต่ตัวแรกเลยดีกว่า ตัวแรกที่น้ำหอมได้นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ แพนด้า นี่ ยืดหยุ่นสุดๆเลยค่ะ หน้าตาก็น่ารักนะคะ นี่ นี่ โอเคค่ะ ตัวที่หนึ่งผ่านไป มาดูตัวที่สองกันนะคะ ตัวที่สองที่น้ำหอมได้นะคะ สีเหลืองค่ะ เป็นตอนแรกมันเป็นเสือนะคะ นี่เป็นเสือเนาะ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นเสือหรือเปล่านะคะ นี่ยืดหยุ่นได้มากๆเลย ยืดหูได้ด้วยนะ ยืดได้ทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ ยืดตาก็ได้นะ นี่ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวไอตัวสีดำๆมันออก นี่ค่ะ ตัวนี้ โอเคค่ะ ตัวที่สามที่น้ำหอมได้นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ น่ารักสุดๆเลย นี่เป็นน้องหมีนะคะ สีขาวค่ะ ยืดหยุ่นได้นะคะ นี่ What ตอนแรก ตอนแรกนะคะ ในคลิปหนึ่งอะน้ำหอมไปดูใน YouTube มา เขาทำแบบนี้ตอนแรกน้ำหอมนึกว่าสลามนะคะ แต่ไม่ใช่ มันคือตัวหมีค่ะ นี่หมีสีขาวนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่เงา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราวางตัวนี้ก่อน มานะคะที่ตัวสุดท้ายค่ะ นี่หางยืดหยุ่นมากๆนะคะ ตัวนี้ อืม ชื่อ ตัวนี้นะคะเป็นอุ๋งอุ๋งนะคะ มีแขนแต่ไม่มีหูนะคะ อุ๋งอุ๋งมีหูไม่มีค่ะ ประมาณนี้ละค่ะ นี่ ค่ะ ของเล่นใหม่น้ำหอมนะคะ สามารถมันมีความติดกันด้วยนะคะ สมมติน้ำหอมเอาตัวแพนด้ากับตัวเสือมาประกบกัน แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วทุกคนค่อยๆดูนะคะ มันจะเหนียวอ่ะ มันจะติดกันอ่ะ อืด มันติดกันมากเลยนะคะ จนน้ำหอมต้องใช้แรงดึงเยอะๆหน่อยนะ โอเค ลองเอาหมีมาประกบกับ
Subscribe ให้น้ำหอมด้วยนะคะ
อะไรนะอุ๋งอุ๋ง นี่ค่ะ ติดกันมากเลยดูสิ ขนาดไม่ได้จับนะคะ เนี่ย จับแค่ตรงหางอุ๋งอุ๋งเอง ตอนนี้คือมันติดหนึบมากเลยนะคะ ตอนนี้ เกาะกันไม่เลิกเลย อ่า แล้ววิธีการเอาออกก็แค่ดึงง่ายๆค่ะ อ่า โอเค ออกแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองเรียงกันเลยนะคะ นี่ว่าเป็นยังไง นี่ก็สามารถติดแบบด้านบนได้นะคะ นี่ติดเลย โอ๊ย ตกตก สามารถติดแบบด้านบนได้เลยนะคะแบบนี้ ติดกันเลย เรียงเรียงลำดับการที่ซื้อมาดีกว่า ตัวไหนซื้อตัวแรกอยู่ด้านบน ตัวที่สองก็ตรงนี้ แล้วมันก็สามารถติดกับสิ่งของได้ด้วยนะคะทุกคน อุ๊ย นี่ติดกันเป็นแถวเลยค่ะ และ อ่ะ คือไอตัวเนี้ย คือตัวอุ่งๆนะคะ ตรงแผ่นด้านบนตรงเนี้ยค่ะ ด้านบนของมันนะคะ มันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ด้านบนของ แต่ตรงด้านล่างเนี่ยจะติดเยอะมากค่ะ นี่ด้านบนมันจะไม่ค่อยติดนะคะ จะเป็นตัวเดียวที่ไม่ค่อยติดเนี่ย ส่วนตัวอื่นจะติดนะคะ บางคนก็นึกถึงอะไรนะ สามหมีแบแบเนาะ ตัวนี้ก็แพนด้าเลยตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองมันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม แต่นี้อาจจะเป็นสีเหลืองก็คล้ายๆ ตัวที่สามก็สีขาวเลยค่ะ ต่างกันแค่ตัวน้ำตาล เหมือนสามหมีแบแบเลยเนาะ ถ้าใครรู้จักก็บอกได้นะคะ บอกกันได้เลยเนาะ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องหอมหอมด้วยนะคะ
นี่แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อุ๋งอุ๋ง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้รีวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เด้งดึงมากเลยนะคะ นี่ ดึง ยืดได้เยอะมากๆค่ะ อัน อันนี้เป็นของขวัญของคุณพ่อนะคะ ที่ให้น้ำหอมนะคะ ตอนที่วิทยาศาสตร์เนาะ ที่ทำได้เยอะอะ ก็ให้น้ำหอมมานะคะ นี่ชอบมากเลยค่ะ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง โอเคค่ะ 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 สวัสดีค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ซื้อที่ Shopee ค่ะ ตัวละยี่สิบบาทค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง
อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องหอมแหมนะคะ